เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้เราอยู่กันใน People Playground นะผมอ่านี่ก็คือ People Playground นะผมมากันใน mod โอ พี E หนึ่งร้อย อันนี้นะผมอ่ามันก็คือรถถัง Super Heavy Tank ของเยอรมนีนะผมตามที่เห็นในเกมนี้เลยนะผมมันจะ Super Heavy จริงหรือเปล่าผมให้มาทดสอบกับจาบลีนนี้นะผมโอ้โหนี่คือ Super Heavy นะผมเห็นไหมท่านผู้ชมมัน Super Heavy มากผมโดน Rocket Launcher ยิงเข้าไปนะผมคนรถยังไม่ตายนะผมอ่าพลทหารน้อยสามคนนี้ยังไม่ตายเฮ้ยเราเรายังไม่ตายอ่ะเฮ้ยโชเห็นไหมเราสามารถออกมาท่องโลกกว้างได้ ใช่ไหม <laughs> ก็วิธีการเล่นไอ mod นี้ผมก็คือเรากด L เพื่อยิงปืนหลักนะผมกด K เพื่อยิงปืนที่ไม่ใช่ปืนหลักนะผมก็คือปืน secondary cannon นะผมการขับเคลื่อนรถถังก็คือให้เราเนี่ยมากด activate ตรง fuel tank นะผมอ่าแล้วมันก็จะไปเองนะผมอ่ามันก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 โอ้ my god เราต้องหยุดรถถังคันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมเราต้องหยุดรถถังคันนี้ ยิงไปเลยอ่า super heavy tank จริงหรือเปล่าเรามาทดสอบกันซิว่ามันจะ super heavy ไหมผมเฮ้ยซูเปอร์อือ เละตุ้มเป๊ะนะผมอ่าไม่สู้อ้าวแต่มันยังขับต่อได้อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงขับไม่ได้แล้ว อ่า เร่งความเร็วหน่อยสิดูซิมันจะไปได้เร็วขึ้นหรือเปล่า อ้าวเออดูเหมือนจะพังแล้วแหละใช่ใช่มันพังแล้ว <laughs> มันพังโอ้อือใช่มันมันมันพังแล้วเรียบร้อย ครับ <laughs> อันอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย มันมันยังขับเคลื่อนไปต่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ นี่ไง นี่อ้าวอ้าวอ๋อสงสัยจะขับเคลื่อนไปได้แค่เท่านี้นะอันนี้ก็คือสุดของมันแล้วอะที่หนึ่งร้อยนี้มีปืนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะผมเป็นปืนหลักนะผมมาแล้วก็มีปืนมีกระสุนสองชนิดให้เลือกครับผม ก็คือว่ามันเนี่ยก็มี นี่ครับ Armor Piercing High Explosive Cap Ballistic Cap นะผมมีแปดอันนะผม แล้วอันต่อไปก็จะเป็น High Explosive Anti Tank นะผมมีสี่นัดให้เลือกนะผมแต่ที่ผมเห็นว่ามันฮาสำหรับไอ้ mod นี้เนี่ยก็คือท่านผู้ชมดูนะถ้าคุณเสกมาสูงๆเนี่ยแล้วปล่อยให้มันหล่นลงมาท่านผู้ชมมันจะเกิดสิ่งนี้ มันจะ collide จนมันระเบิดนะผมเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> มันก็จะระเบิด <laughs> คือแบบมันมาชนกับพื้นเยอะเกินอ่ะเนาะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่าไม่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 เหลืออะไรเลยพลทหารตายหมดเลยนะผม อ่าผมเสกมาใหม่นะท่านผู้ชมอ้าวว่ามันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมในเมื่อมันเป็นเอ่อ super heavy tank ผมเราก็ต้องทดสอบมันด้วยสิ่งนี้ครับผมอ่า เนี่ยท่านผู้ชมอบอยู่อยู่ดีๆมันระเบิดเองครับผมเมื่อกี้นี้ <laughs> รถถังเราสภาพไม่ค่อยดีนะผมเราคงต้องเบิกงบมาใหม่นะผม นี่ครับผม machine gun นะผมอ่าดูนะท่านผู้ชม super heavy tank ผมไม่เคยมีคำว่ายิงเข้านะผมท่านผู้ชมนี้นะนี่นะมันเอียงแบบไม่มีทางที่จะยิงก็ โอโอเคไม่ทันแล้วผมจบจบกันจบกัน Heavy Tank เยอรมันนะผมสามสองหนึ่งเนี่ยนะมันมันก็แบบโอกาสเข้าน้อยเห็นไหมท่านผู้ชม อ่าเห็นไหมครับไม่มีวัน โอ้โห มันเป็นรถถังอะไรที่ห่วยแตกมากที่สุดนะผมเพราะว่ามันมันจะกันระเบิดได้หรือเปล่าผมต้องใช้สิ่งนี้เลยนี่ โอเคผมผมรอเล่นนะผมเราจะไม่เอา <laughs> เราหลุดซะแล้วเลยเนี่ยโอ้ เละมากเลยผมเละจนแบบไฟไหม้ทั้งคันนะผมโอ้โหโอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเล่นเสกระเบิดไว้ตรงห้องรถเลยไม่งั้นมันจะเกิดสิ่งนี้ผมโอ้โหแต่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้ผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ โอ้โหยิงไปแบบนี้มันจะรอดไหมเนี่ยโอเคครับท่านผู้ชมเรามาลุ้นพร้อมกันนะผมมันจะรอดไหมผมโอ้โห เอ้า ท่านผู้ชมน่าจะรู้แล้วแหละว่าอะไรไม่รอดนะผมโอ้โห น่านเอาไป <laughs> เอากลับกลายเป็นเกมหลุดออกไปเลยก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม